สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปให้ได้ความยาวอยู่ที่8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปนะคะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ เพื่อเอามาเป็นฐานเป็นเส้นแรกนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมานะคะเป็นเส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มานะคะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีเหลือง ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกไปทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมา เราได้ครบทั้ง4เส้นแบบนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีเหลืองค่ะ เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะเอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ นำเส้นสีเหลืองพาดชี้ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นำสองเส้นนี้หลบลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสีเหลืองที่เราทำให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะนี่ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่เราทำเส้นต่อมาคือเส้นสีขาวให้จับตั้งฐานขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นที่3ค่ะเส้นสีเหลืองนะคะเส้นนี้ค่ะเอาสีขาวนี้หลบมา เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ ก่อนดึงก็เอานิ้วนะคะ ดันกลีบดอกสีขาวไว้แล้วดึงสีเหลืองขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ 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 ดันกลีบดอกสีเหลืองไว้แล้วดึงสีขาวเข้ามา ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้ให้คลายออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วให้ตรงกลางมันพองๆ อย่างนี้นะคะ แล้วดันสีขาวไว้ดึงสีเหลืองขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ